คนนี้
นี่นะคะ
เออ
เปิดโชว์ใหญ่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะนี่
พอเลยพอแล้วจับเลย
ความอลังการนะ
จับเลยเร็วเร็ว ดูดูเพื่อนลูกดูเพื่อนเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอสัญญาณจากชาตินะ เดี๋ยวจะบอก โปรดิวเซอร์นี้ก่อนโปรดิวเซอร์ มัดหัวให้แน่ๆนะลูกแดนเซอร์
ฝึกสอนโดยครูชาตินะคะ บอกเลยว่าอลังการสมราคาคุยแน่นอนค่ะ
นักร้องจอยๆ entertain ได้เลยนะคะ พี่ๆศิลปิน entertain ได้เลยนะคะ แดนเซอร์พร้อมไหม เร็วๆนะลูกเอาจับจับหูดีๆนะจับหูดีๆ
ลำเพลินฝังเพชร บ่เห็นกันจักเทื่อเนาะ ปานว่าบ่เห็นกันจักเทื่อเนาะ <laughs> งานช้าง แม่น วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ แสงสีเสียง ศิลปินแดนเซอร์แบบเต็มคาราเบลนะคะ ที่สนามเจอกันที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะคะ หม้องเดียวกับเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ที่เดียวกับสถานที่เปิดวงปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงแต่งใหม่ค่ะ เพื่อมาเป็นเพลงเปิดของ มาฟังลำตั่ว
เดี๋ยวรีบวิ่งไปลง
หนูไม่รู้รหัส Wi-Fi แกนะ ไม่รู้รหัส Wi-Fi แกนะ
น้อยลำเพลินยังโดดเด่นเป็นประจำอนุรักษ์คงตัวอยู่คู่ลูกอีสาน สาวน้อยลำเพลินโชว์สร้างสรรค์งาน พร้อมกับการกระแสทั่วแดนไทย ทางครอบครัวเฮียหน่องลูกหอยหลง ขอขอบคุณแรงศรัทธาที่มอบให้ ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ไว้ในใจ อยู่คู่แฟนตลอดไปไม่เคยลืม
ชุดสวยมากนะคะ จัดทำโดยทีมชุดบ้านดาวนะคะ ทีมชุดของแม่เหวยนะคะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้เฮาโอละเฮาโอเฮาโอหน่อยคนโตขอบคุณแฟนแฟนโอ้เฮาโอละเฮาโอเฮาโอสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณแฟน
โอ้ยมาแล้วลำเพลินสมัยมาแล้วลำเพลินสมัยฝากใส่ใจพี่น้องให้เฮาหมอลำทุกกิจกรรมให้ลำซอยน้ำอุ่นทุกกิจกรรมให้ลำซอยเสียงดนตรีขอบคุณแฟนเพลงทุกท่าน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 
<laughs> ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ต่อด้วยเพลงอะไรมาลุ้นกันนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะซื้อบัตรจองตั๋วกันมาได้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดนะคะณสนามกีฬาบ้านแพงนะคะบ๊ายบายค่ะ